เอาละทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีกล้วยนะครับ มีกล้วย มีกล้วยที่เหลือจากขายเนาะ ในสวนผมมันเยอะมากนะครับ แล้วก็ มีกล้วยที่เหลือจากขายตัวนี้ก็เอาไว้ให้คนกินนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ ผมจะเอาไปให้น้องวัวกันนะครับ น้องวัวกันมีห้าตัว ผมก็จะ แบ่งเรียบร้อยเลยนะครับ ว่ากล้วยห้า ชิ้นนะครับห้าหวีเนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปให้น้องวัวกันนะครับวัวห้าตัวที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ไปเลย สวัสดีครับ อยู่ในช่องว่าได้ไปนา Channel นะครับเกษตรมือใหม่ใครๆก็ทำได้ วันนี้ผมก็จะนำกล้วยนะครับ กล้วยที่อยากสวนนี่แหละนะครับ กล้วยสุกเนาะผมจะให้น้องวัวเขากินนะครับ เรามาดูว่า มันจะมีอาการเป็นยังไงนะครับ น้องวัวผมจะมีอาการดีใจหรือยังไงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูสังเกตอาการ วัวที่ผมเลี้ยงไว้นะครับว่าเขาจะมีอาการยังไงนะครับ เวลาผมถือกล้วยเหลืองๆนะครับ เป็นลูกเป็นลูกมานะครับ ติดตามชมนะครับ ใครจะกินกล้วย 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 หมาก็จะกินกล้วย ใครจะกินกล้วย อ่ะ อืม นี่แหละครับเขาจะชอบกันมากเลยนะครับกินกล้วยเนี่ยเขาจะวิ่งเข้ามาหาเลยเนาะ เออ เขาชอบกินกล้วย อันนี้ก็แย่งเขา นี่หมดแล้วนะครับ นี่แม่ก็ยังลูก เกลี้ยง นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมจะเอากล้วยให้กับ วัวทั้งห้าตัวของผมเนาะ ก็ตัวนั้นนะครับจากที่ไม่เคยไม่เคยวิ่งมาหาเรานะเขาจะกลัวเรานะครับใบทองตัวนี้เนาะ แต่เวลาเห็นของกินที่ชอบนะครับก็จะวิ่งมาหาเลยนะครับเขาจะมาขอกินก่อนเพื่อนเลยเนาะก็จะสังเกตอาการว่าวัวเขาชอบกินอะไรนะครับผมสังเกตนะครับจะเป็นกล้วยสุกนะครับ ผักบุ้งนะครับแล้วก็หญ้าหวานนะครับที่เขาชอบเป็นพิเศษเนาะสามตัวเนี้ยเขาจะชอบมากเลยเนาะมันอาจจะมีความหวานมีความกรอบก็ได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปรีวิวเกี่ยวกับอะไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ